ตอนนี้ ทุกคนครับ คลิปนี้อัดตอน บ่าย 5:08 วันที่ 25 มกราคลิปนี้จะลงวันไหนเนี่ย เว็บวันนี้เราอยู่กันกับ King Legacy อีกรอบหนึ่งแต่ รอบนี้เหมือนเกาะนี้จะมีคนเยอะขึ้นเยอะเลย มีทั้งมนุษย์ธรรมดาเสือกับหมาป่า แล้วผมเป็นยีราฟซึ่งจะเป็นอาหารของหมาป่ากับเสือ แต่กลายเป็นยีราฟล่าเสือแทน มาแน่ ทอร์นาโดยีราฟ ทอร์นาโดยีราฟ เอาวับ วับ โอเค เปิดไปเดิมมาคือเราจะไปฟาร์มเวลเพิ่มอีกรอบนึง แต่ตอนนี้คือเลื่อนรถไปเราจะตีกับลูกน้องบากี้ โอ้ยบักกากแล้ว ผมต้องมาแย่ง quest ไอ้นี่ เพื่อสีเกเนี่ยนะ อย่างนั้นผมก็ได้ปะ
โอเคแล้วก็ UCC บอกอ้าย โอ้ยเฮียตัวกากไหนตัว แรกอะไร
เอาหมัดไป ทอร์นาโดยีราฟทอร์นาโดยีราฟ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทอร์นาโดยีรา
ไม่ได้แรก
ฟอัดคลิปอยู่พี่พัน พูดเอาแบบ
ฮะ
experiment หน่อย
อ๋อกะที่อยู่ กูติเก็บปีศาจไปตักบ้า
ไม่ใช่สัตว์
เมื่อกี้แกพูดอะไรนะ
แย่งข้าฟาร์มเลยไอ้เสือโง่ รู้ด้วยแถวนี้ถิ่นยีราฟโว้ย แถวนี้ถิ่นยีราฟ แถวนี้ถิ่นยีราฟ
ใส่ไว้ไหน ใส่มาอยู่ด้วยเนี่ย
ได้ไอ้เสือโง่ข้าจะหยุดเจ้าเอง
เย่
ไอ้เสือเกย์ ข้าจะกระทืบแก เดี๋ยว เฮ้ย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 ทำไมมีมอนอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวอเมริกาเสียตูสเต โอ้นี่คืออะไร
โอ้ยชื่อจริงเหรอโอ้ยสัตว์ไม่รู้
พี่ปั่นพูดให้สุภาพหน่อยอัดคลิปอยู่ เดี๋ยว
กับผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าอันนี้คือ Infinite ในเกม Pirate Fighter กับผม เรียน
เดี๋ยวคลิปโดน เดี๋ยวโดนแดงหรอกพี่ปั่น ชิงหมาเกิด ตอนนี้เราอัพมา 1,600 ล้าน พ่อมึง โอเคได้เวลาแล้ว คิงเกเกิด โอเค งุน วับ อ๋อผมรู้แล้วไม่ได้ปล่อยดาบลมเพิ่งมารู้ EP 2มันคือยืดคอประชน ยีราฟยืดคอไป5 ล้านเมตร
ที่ฉลาดมากเลย
ก็มันยีราฟมันจะให้ทำอะไรให้ยีราฟงอกปืนออกมาจากหลังแล้วยิงศัตรู
ใช่
เฮีย เราจะย้ายเกาะใหม่ตอนเวล100พอดีใช่ไหม
บ่รู้เหมือนกันน่ะ เอ้ย ทำอะไรครับท่าน
เราให้ยีราฟถือดาบได้ไหม
ไม่ได้พี่ไม่แน่ใจครับ
เอาเวอร์ไปกดเปลี่ยนแปลงนะ กดแปลงร่างโซอายุเท้ายีราฟ YouTube แบนผมไม่ได้เพราะผมไม่ได้พูดว่าตีนผมพูดว่าส้นเตียน โอเคนะเข้าใจตรงกันนะ
มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอครับว่าเนี่ย
ไม่ใช่ส้น มันคือส้นเตียน ส้นเตียน ไม่ได้พูดว่าตีนสักหน่อย เตียน
ใช่โล
เราพูดว่าส้นเตียนได้
ภารกิจแห่งความสตรอเบอรี่ ไปแล้ว
ตัวอย่างไม่ดีให้เด็กอายุ ให้เด็กอายุ 5,000 ปีที่ดูคลิปอยู่
อันนั้นมันไม่เป็นสร้างเหี้ยอะไรแล้ว
วัยกำลังโตเลยนี่เนี่ย ประมาณ9 ล้านปีผม มว
ก็ความที่ผมจะผมไม่ได้เลย
อมตะกรรม
ซา
เจ้าคิดจะทำอะไรไอ้โซ เอสรตอ่านไม่ออกสแลชสิ ทอร์นาโดแตก ชิงเด็กใหม่เกิด ตอนนี้คลิปผ่านมากี่นาทีแล้วหนอ เป็น6 นาทีที่โคตรรวดเร็วเลย ยังกระมอม ชิงหมาเกิด
ซาส
ชิงรถนิสสันกัน ผมลาน้องตอนการโจมตีครั้งสุดท้ายขอโทษน้องแต่โลกนี้ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไม่คือสิ่งที่เขากำลังจะพูดคือโลกมันเหลี่ยมง่าย
คือมันเหลี่ยมเหลี่ยมแล้วมันก็เหลี่ยมเขาลากไอ้ตัวนี้มาให้ผม ผมก็เกือบตายตีทีละ700บ้า ชกป้าชกป้าเป็นเกย์
ๆ
โน โดนซัดหัวแหกเลยโน
โอ้
พายุยีราฟ ฉันนั่งเรืออยู่สองตลิ่งแปลกใจซะจริงทำไมประยุทธ์
ก็พูดอีกทีจะยิงปืน เพราะฉะนั้นเงียบ
ตอนนี้เราเวล99เลขอย่างสวย น่าจะเอาไปซื้อหวยแฮ่ไม่ใช่ มุกสาม
ไม่มีคำว่าแห่ในสังคม
เว้ย โอเค เดี๋ยวดูนะ ไม่ เราไปเกาะใหม่แล้ว ช่วงหลังจาก EP 2 EP 3 เราไม่น่าจะได้เห็นใช้ผลใหม่แล้วนะ เพราะผลที่ฟาร์มดีอยู่แล้วผมไม่น่าจะเปลี่ยน ยกเว้นได้ผลโลเกียผลดีๆ
ไหน
ไฟน้ำแข็ง หรือผลอะไรก็ตามแต่ที่เขาบอกว่าดีกว่า
เฮ้ สมมุติพี่บอกว่าผลสมมติมีขึ้นไปกับจีแค่
อันนั้นผมมีประสบการณ์มาแล้วว่ามันไม่จริง เหมือนกับที่วันพีชไม่มีอยู่จริง
ใช่เหรอมันพี่มีอยู่จริงนะครับบ้าน
วันพีชนะ มันไม่มีอยู่จริงหรอกมันขี้โม้ โนยีราฟจมน้ำโนยีราฟ
ไม่แม่สมบัติก็คือยีราฟ
สมบัติคือยีราฟ
ใช่ยีราฟ
ยีราฟเป็นเกย์
ไม่ไม่ไม่ยีราฟ
โอ้ยพอเป็นเผ่าฟิตแมนอะไรอะไรก็ลำบากพอว่าเร็วเกินก็กว่าจะขึ้นเรือได้เลือดอาจจะครึ่งหลอด
มัว
เกาะหน้าอยู่ใกล้ๆเลยทุกคน
มัว
ฉันนั่งตกกบอยู่ริมตลิ่งแปลกใจซะจริงทำไมกบตัวนั้นยังร้องอยู่
มัว
กบตัวนั้นจะอ้วนท้วนสมบูรณ์กินได้ไปปีไม่หมดเลย กบตัวนั้นมองที่ผมและกำหมัด พร้อมจะซัดหัวผมแล้ว
ผ่าสะบั้นเลย
ปลาสะบั้นสมองแหกแสลกขาดประยุทธ์ ลาออกไปแล้ว
จะพูดทำไมอ่ะ
เข้าใจไหมว่าผมเป็นคนที่เล่นมุกบ่อยตอนอยู่โรงเรียนแล้ว มันลืมไปว่าตัวเองอัดคลิปอยู่
ไม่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 นี่มันจะคลิปนะก็มันแกจะเอาการคลิปไม่ได้นะ
คือ
สนใจเหลืองหรือแดงนี่นะข้ามีสองอย่างไม่ต้องห่วงเอาไปทั้งสองเลย เอาไป
เจ็บปวด เจ็บปวดยิ่งกว่านนทุกที่ล้างเท้านานโกรธปี
มันทกมาจากไหน มันทกมาจากไหน ผิดสคริปต์เนี่ยดูท่าน่าจะเอาหยิบมาผิดสคริปต์
นี่คืออมตะกานัส <laughs> นี่คือฟอร์ดนัท ฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์ดุดันไม่เกรงใจใครเพราะไม่มีใครให้เก จบนะ
ไม่จบไม่จบ
เกมจบคนไม่จบ
ผมเราอยู่กับคอนเทนต์กล่องโอ้ย
อะไรวะเนี่ย ชายชาลี กันด้วยออสตรบัสยุนิวิสมิส ตรัสอสตรบัต จามหาไป จออางอจากหายไป เหมือนมันจะมีที่ผมจำได้เหมือนมันจะมีโซขายอยู่นะ เหมือนจำได้ว่าแถวๆนี้มันจะมีโซ ผมจำได้ ผลนั้นผลมืด ผมจำได้ผมเคยใช้
เฮ้ยก็บ้านอย่าเล่นมุง
ตีนผมมุ้งมันกัดตี
ไม่มุงมันไม่กัดแกนะกัดกู
มุ้งมันรัดเตียนผม
อ๋อแล้วผมไม่แคร์เท่าไหร่หรอกถ้าออกเก่งกันเองอะเพราะว่าพลังมันเท่ากันน่ะ
โอ้ยตามมาจองล้างจองผลาญยันเกาะในเลยนะ พอกันทีผมจะย้ายแมป โอเคตอนนี้ผม หาเซิร์ฟที่เจ้ากรรมนายเวรมันตามมาไม่ได้ แล้วผมจะพามาตรงนี้ผมจำได้แม่นเลย มันจะมีที่ขายโซอยู่ นี่อยู่ดีๆคนขายโซทำไมล่องหนได้ 50,000
โคตร
แล้วมี30,000เอง ไปฟาร์มก่อน ทำไมอยู่ดีเสียงเลยวะ เยียงกระหม่อมเยียงกระหม่อมถ้าถือดาบยังเท่ทุกคน อยากให้ยีราฟถือดาบ ลองแปลงร่างนี่ ฟุ๊บ ไม่ได้เฮ้ย ผมมึงรู้ว่าท่าเดินกับท่าวิ่งมันไม่เหมือน น่าจะหนักคอ โอเคตอนนี้เราไม่มีเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ฟาร์มได้อย่างสบาย บือ สบายบือสะดือ บูแหละ โอ้ย ตัวอะไรไม่รู้วิ่งมาซัดหัวแหก
โย
พอกันทีไอ้เจ้าถิ่น พอกันทีฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก
โดยวิญญาณที่ข้ามี
ด้วยอำนาจแห่งสมองเก ข้าจะสาปเจ้าให้เป็นเอเลี่ยน พอกันทีผมเลยใช้ skill X นี่ซัดหน้าพวกแกไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกแกจะตายแล้วถิ่นนี้ก็จะเป็นของข้าเพราะนี่เป็น skill เดียวที่น่าจะโจมตีไกล
มันไม่แปลกหรอกที่มันจะตายเพราะมันจะมีหนึ่งตัวที่เป็นบอสที่แรงมากซึ่งอะไรมันต่อยทะลุได้ไง เขา
ใช่ โอ้ยกดชีวิตเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
แค่ไม่เหลือ สวยแล้วผมเผลอล่างบอสตาม ลูกกระจอก ลูกนกกระจอกเทศไม่รู้จัก
บอ บอเห็น
ไอ้ลูกเกโน ยีราฟจะไม่ทนการกดขี่ของคุณ ให้อาหารข้าน้อยเกินไป ยีราฟจะไม่ทนแล้ว ยีราฟตัวนี้จะไม่ทนอีกแล้ว เข้ามาเลยปรสิต ไอ้หม้อแปลงไฟฟ้า ไอ้หม้อแปลงไฟฟ้า เคตายแล้ว พวกมัน ไม่ใช่ลือเป็น ไม่ใช่เกลือแค่กระโดดไม่ได้มันบั๊กกระจก
เยี่ยบอย ลืมบอกมันไม่สามารถกระโดดเป็นสองชั้นได้นะครับ
แค่กระโดดเฉยๆอ่ะมันทำไม่ได้ มันเป็นเกย์อะไรไม่รู้ของมัน ยีราฟล่วงน้ำยีราฟตกยีราฟ โอ้ย ต่อย ไอ้พวกเถื่อนต่อยทีละหมัด ใส่คนมีผลปีศาจในน้ำไอ้พวกเกย์ ไม่ทนแล้ว
ไปไปไปสี
มีตัวหนึ่งใกล้ตายแล้ว ไอ้สีเกย์
แถวนี้ใครใหญ่
แถวนี้ใครใหญ่ไอ้เต่าหมา พูดด้วยแถวนี้ใครใหญ่ ได้ตังค์100กว่า ครึ่งหนึ่งของทำ quest ทำจนเวลขึ้น ตามไปก็เองไอ้อ้วน
บง บง
เราใกล้ฆ่าเจ้าถิ่นได้แล้วด้วย แล้วหลังจากนี้ผมก็จะเป็นเจ้าถิ่นคนใหม่ คือเจ้าถิ่นโว้ยนี่กล่องอะไรวะ มีกล่องเกย์อะไรไม่รู้ มันเปิด คือเปิดแล้วได้อะไร อะไร คือเรื่องไงอ่ะ คุณได้เปิดหีบนี้แล้ว เมนูอัปเกรดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีโลกหนึ่งอ๋อ
ใช่
เดี๋ยวนะ
ตีถ้าตายกว่าจะได้แล้ว
ก็ดูบักไอ้กล่องนั้นคืออะไร
คืออะไร
กล่องนั้นมันจะดบดาบที่โคตรโกงอยู่ข้างใน
โอ้
ดา
ยแล้ว
บสายรุ้งกับดาบ กับหอกบัฟ ซึ่งหอกบัฟเป็นหอกที่โกงมากๆ
ติดอย่างเดียวไม่ได้อยู่โลกสามเราเลยไม่ได้ของโคตรโกง
ได้ของ
เราไม่ได้อะไรเลยพี่ปัน
ก็เพราะว่ามันโอกาสน้อยในการได้ขนาดที่พี่ตีกัน10 กว่า 100 กว่ากล่องนู่น สู้
ก็รักมนุษย์เกย์ โอเค ตีเจ้าที่อยู่ตั้งนานมาทำ quest ดีกว่า ตัดภาพตอนที่เราตีบอสตัวตุกกลาง ต้องใช้เวลเท่าไหร่เดี๋ยวนะน่าจะประมาณ250ตอนนี้เรา สามารถซื้อโซหรือวาร์ปได้แล้ว น้องแป๊บนึงนะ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 แป๊บนึง ผมรู้จักน้องตัวเนี้ยแต่จำชื่อไม่ได้น้องอยู่ในอนิเมะผมสีฟ้าน้องชื่ออะไรเลย
เอาความสามารถพี่ละ
เอาความสามารถ เนี่ย ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ชื่อไว้ทีดิ เนี่ย มันผมคุ้นๆน่ะ ไอตัวที่มันถือบกช้อยหรืออะไรสักอย่างอีกูอีกูอูได้
ฮะมันไม่ใช่ในเละนะนั่นมัน
ในช็อต อ่ะ ซื้อมา ใช้500,000ที่ฟาร์มมาแทบตาย ให้ลองดูสิ วับมาตรง อ๋อแต่วับมาตรงนี้นะ ตรงนี้ เฮ้ย มันเขียนว่ารอยอ เคลื่อนคอรอเอือนอเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนย้าย ก็คือ
ยาพิษฟ้า
ผมจะเอบอสด้วยกันว้าไปหามัน โอเค มันไม่เห็นผม โอเค เจ๊เอ๋ตัวเอง ใช่เห็น น้อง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  ผมไม่ได้พยายามกด skill V ใส่น้องนะครับ ไอ้เม่นเดินได้มานี่ เม่นสองขามานี่ ฆ่าน้องไม่ได้ได้แค่รัด งั้นผมจะพยายามเอามอนตัวนี้ให้อยู่ไกลน้องที่สุดน้องจะได้ฟาร์มไม่ได้ น้องผมน้ำนี่เนาะ กลิ้งเกลือไก่เกลือเกลเก๋รัสรัสบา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  เงิน5,600,000เบลีที่ผมฟาร์มมาไม่เหลือ ก็คือเราจบ EP นี้เรา เวลเราเพิ่มมา1 EP ได้บันหนึ่งนะ20 40 44เวลเพิ่มมาแค่44โอเค ก่อนจบคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง บ๊ายบายเด้อ